Coffee in Spec 14 อีกครั้งนะครับ
คาเฟ่เล็กๆในหมู่บ้านมณีรินทร์ศรีราชา ภายในร้านตกแต่งน่ารักน่านั่งพักผ่อนมากๆเลยครับ ขนมเครื่องดื่มก็ราคาไม่แพงแถมยังอร่อยด้วยนะครับ ด้านข้างร้านมีสวนเล็กๆให้เดินชมนะครับ
บราวนี่กับเค้กส้มแล้วก็นมเย็นอากาศเย็นนะครับ ชามสุก
ทานของหวานเสร็จก็มาต่อด้วยของคาวกันครับ การเดินทางมาร้านก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ดูตาม Google Map ได้นะครับ ภายในร้านตกแต่งน่ารักน่าแวะน่านั่งนะครับ ทางร้านมีบริการก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง แล้วก็หมูกระทะนะครับ
ที่นั่งชั้น2ด้วย กลางคืนก็ฟินอยู่นะครับ แต่กลางวันนี้ร้อน
มีห้องแอร์เล็กๆให้บริการ1ห้องนะครับ เก็บค่าบริการแอร์ด้วยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น Open Air นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ระหว่างรออาหารก็เดินมาสำรวจนะครับ
ส่วนมุมนี้เป็นหมูกระทะหมากระทุนะครับ
ตรงนี้เป็นส่วนตรงข้ามกับเมื่อกี้นะครับ เป็นบริเวณทานหมูกระทะ
กลางคืนมานั่งทานหมูกระทะกันได้นะครับ เมนู
วันที่พวกเราไปสั่งบะหมี่มา4ชามนะครับ แต่ว่ารอนานประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ เสิร์ฟช้ามาก แล้วก็นั่งรอเนี่ยก็ร้อนมาก เหงื่อไหลเลยนะครับ ไม่ประทับใจเลย แล้วก็อาหารก็รสชาติเฉยๆนะครับ ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแห้งปากโป่ง ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณ ก๋วยเตี๋ยวหมูคลุก